สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับการวางแผนการเทรดทองคำนะคะสำหรับกราฟทองเช้าวันนี้ค่ะ เจ็ดโมงจบเป็นแท่งเขียวค่ะเทรดเดอร์ เมื่อวานกราฟทองนะคะราคาขึ้นต่อเนื่องถ้าเกิดบอกว่านะคะเป็นเขียวแล้วเขียวต่อเลยวันนี้ก็เขียวต่ออีกค่ะเทรดเดอร์เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ Time Frame เอช สี่ ว่ายังไงนะคะ Time Frame เอช สี่ เช้านี้ต้องบอกว่ากราฟทองนั้นยืนเหนือ indicator หรือว่ายืนเหนือแนวต้านเรียบร้อยแล้วนะคะการที่กราฟยืนเหนือแบบนี้เขาบ่งบอกว่าเขามีแรงขึ้นต่อวันนี้จะมีเป้าหมายไปที่ราคา สองหกห้า เอ่อขออภัย สองหกแปดศูนย์ สองหก นะคะ แปดห้า นะคะ แล้วก็ถ้ามีแรงหรือว่ามีข่าวส่งก็จะดันราคาขึ้นต่อนะคะอ่าตรงนี้นะคะ อันนี้อ่าในส่วนของแนวต้านนะคะ ก็จะมีโอกาสดันราคาขึ้นไปด้านบนแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของ Time Frame เอช หนึ่ง ค่ะอ่าใช่เลยนะคะ ใช่เลยเอ่อในส่วนของ Time Frame เอช หนึ่ง ค่ะ เมื่อวานนี้กราฟย่อเต็มที่นะคะ ไม่ต่ำกว่า เอ็ม ห้า ดันราคาขึ้นตั้งแต่เช้านะ แล้วก็วันนี้โค้ชแพมมองว่าถ้ากราฟอะค่ะ ไม่ต่ำกว่าราคานี้ Day จะต้องขึ้นต่อนะคะ นี่คือสองแนวรับวันนี้นะคะ วันนี้เลือกแผนการเทรดหน้า buy ในส่วนของ เอช สี่ เช้านี้จบเป็นแดงเล็กๆนะคะ ยังไม่เขียวค่ะ เดี๋ยวเราต้องดูว่าตอนนะคะเอ่อตอนนี้ที่ญี่ปุ่นนี่ เก้าโมงยี่สิบสาม นาที เมืองไทยน่าจะประมาณสักเจ็ดนะคะ เจ็ดโมงกว่าๆ งั้นก็ต้องดู แปดโมงว่า แปดโมงนั้นจบเขียวได้ไหม แล้วก็เช็คว่ากราฟ ถ้าไม่ต่ำกว่า เอ็ม ห้า ก็มีโอกาสราคาขึ้นนะคะ สำหรับใครจะหาค่ากาแฟตอนเช้าก็บริหารทุนเพื่อกำไรดีๆนะคะ วันนี้ก็แพมยังเน้นเทรดหน้า buy เพราะว่าถ้าถามว่า เอช สี่ ของเราก็อาจจะต้องรอถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ ว่า เอช สี่ นะมีแรงขึ้นต่อเนื่องไหม วันนี้เน้นเทรดหน้า buy เข้าไปดูใน Time Frame เอ็ม ห้า ค่ะ จะเห็นได้ว่ากราฟนะคะ เมื่อวานนี่คืออย่างที่บอกว่ากราฟไม่หลุด เอ็ม สิบห้า เอ็ม ห้า เมื่อวานสร้างแนวรับนะ ตรงนี้แนวรับ เอ็ม สิบห้า เลยนะคะ แตะแล้วดันขึ้น แตะแล้วดันขึ้น ไม่หลุดราคา สองหกหกศูนย์ นะคะ กราฟ Day จบเขียวตามคาดการณ์ค่ะ วันนี้เช่นกันค่ะ มีโอกาสราคาขึ้นต่อนะคะ แต่ต้องสำหรับตอนเช้าบางครั้งกราฟมีแรงมากพอก็ดันราคาขึ้นไปเลย แต่ถ้ามีแรงไม่มากพออาจจะพักตัวแล้ว sideway นะคะ ในส่วนของ เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม สิบห้า นะ ก็บริหารทุนเพื่อกำไรดีๆนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปนะคะ สำหรับวันนี้โค้ชแพมนะคะ ก็มีการวางแผนการเทรดให้กับเทรดเดอร์เหมือนเดิม แล้วก็ถ้าตรงระบบการเทรดก็จะมีคำชี้แจงหรือว่าคำแนะนำเข้าไปนะคะ อ่า สำหรับเช้านี้นะคะ ส่งคลิปนี้จากญี่ปุ่นค่ะ สวัสดีค่ะ